เปิดราคา Toyota bZ4x วิ่งไกล 559 กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยครับ พร้อมที่จะขายไทยปลายปีนี้ด้วย วันนี้ผมขอพาทุกคนไปดูเจ้าตัว bZ4x กันครับ เป็นราคาที่น่าสนใจมากๆเลย ค่ายญี่ปุ่นเริ่มจริงจังกับรถยนต์ไฟฟ้า ก็เป็นพี่ใหญ่อย่างเจ้า Toyota นี่แหละครับ สาวก Toyota ก็คงน่าจะดีใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ราคาที่จะพาไปดูวันนี้เป็นราคาที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของญี่ปุ่นเขา ในญี่ปุ่นนะครับจะเปิดตัวใหม่ 2 รุ่นเลย ก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าอยู่ที่ราวๆ 6 ล้านเยน หรือประมาณ1,600,000 บาทครับ และรุ่นที่ 2 จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาอยู่ที่6,500,000 เยน หรือประมาณ 1,730,000 บาทครับ และมาพร้อมกับการวิ่งได้ไกลถึง 559 กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น WLTP ด้วย ซึ่งมาตรฐานนี้ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดแล้วครับ แบบนี้สิครับ ถือว่าเจ๋งมากๆ มาทั้งทีก็มาแบบจัดเต็มเหมือนกัน และยังไม่หมดนะครับ ในคลิปนี้ผมขอมาบอกราคาของ bZ4x ที่เพิ่งเปิดตัวในอเมริกาด้วยดีกว่าครับ Toyota ได้ประกาศราคาของ bZ4x อย่างเป็นทางการในอเมริกานะครับ ก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 42,000 ดอลหรือประมาณ 1.4 ล้านบาทครับ และรุ่นขับ 4 ราคาประมาณ 44,080 ดอลหรือประมาณ 1,470,000 บาทครับ และรถตัวอย่างของ bZ4x นะครับ จะถึงมือดีลเลอร์ในสัปดาห์นี้ แล้วก็เริ่มส่งมอบรถในเดือนมีนาถึงพฤษภาคมแล้วครับ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ เอาสิครับ 2 ประเทศนี้ราคา 1.4 ล้านกับ 1.6 ล้านบาท ไม่แพงเลยนะครับสำหรับรถไฟฟ้าของแบรนด์ Toyota และในไทยเราก็จะเปิดตัวปลายปีนี้แล้วด้วย เปิดตัวเปิดราคาน่าจะพร้อมขายจริงเลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าราคาในไทยจะมาแค่ไหนครับ แอบบอกว่าราคาไม่เกิน 1.9 แน่นอนครับ แต่จะเป็นราคาไหนล่ะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ผมว่าพี่โตมีโอกาสเข้าร่วมโครงการส่วนลดของรัฐบาลสูงเหมือนกันนะ เราต้องรอติดตามนะครับว่าพี่โตจะกล้าเข้าร่วมโครงการนี้ไหม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมาบอกราคาให้เพื่อนๆตื่นเต้นกันก่อนที่จะเปิดตัวจริงในบ้านเรานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ